12 สิงหาคม อุดมศรี ราชสมภพ พระพันปีสิริสมัย ทวยราชทั่วทุกถิ่นแคว้นแผ่นดินไทย ถวายชัยเกริกกล้อง สองพระนาม พระเมตตาดั่งมารดาอาทรราช พระพันปีบรมนาถกษัตริย์สยาม ดับทุกเข็นไทยร่มเย็นทุกเขตคาม พระเกียรติงามพระแม่ฟ้าแห่งธานิน พระราชกิจทรงบำเพ็ญเพื่อปวงราช พระปรีชาสามารถสร้างศาสตร์ศิลป์ ทรงเป็นสายทิพธาราจากฟ้าริน ไทยทั่วถิ่นซึ้งเมตตาพระราชทาน เชิญไตรรัตน์เทพเทวา มาสถิต โปรดประสิทธิ์ประสาทพรเกษมสาร บันดาลดล ชนมายุ ยิ่งยืนนาน ก้มกราบกรานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์